ช่วง Delicio ขนมอบที่น้องหมาชื่นชอบ
กลับมาอีกแล้วค่ะ กับภารกิจของมีแอม ที่จะขนความอร่อยที่น้องหมาชื่นชอบ ไปเสิร์ฟให้ลูกๆสิคะถึงบ้านค่ะ ด้วยผลิตภัณฑ์ Delicio ที่ผลิตจากเนื้อปลาแซลมอนแท้ค่ะ วันนี้นะคะบอกเลยว่ามีแอมมีนัดกับน้องปอมตัวจิ๋วค่ะทำไมเราต้องมาหาเขาถึงที่ เดี๋ยวเราเข้าไปพบกับคำตอบพร้อม ๆ กันเลยค่ะ จากความสามารถที่เราได้เห็นไปเมื่อสักครู่นะคะร้องว้าวมากๆใช่ไหม ถามก่อนเลยค่ะว่าน้องชื่ออะไรแนะนำให้แอมนิดนึง
ที่จิ๊บอุ้มอยู่นี้ชื่อตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กเนี่ยเป็นแม่ของที่คุณแอมอุ้มคือน้องเป่าเป้ยอายุ4ขวบค่ะ
ความสามารถนอกจากที่เราเห็นเมื่อสักครู่คือสเก็ตบอร์ดมีความสามารถอะไรอีกไหมเอ่ย
ก็มีเล่นเปียโน เล่นซ่อนแอบ ไปซ่อนแอบ แอบ ใจ แอบ ใจ แอบ ใจ เวลาพี่จิ๊บไม่สบายใช่ไหมฮัตชิวเขาก็จะหยิบกระดาษทิชชู่มาให้ ดีมาก
ความสามารถเหล่านี้เยอะมากๆค่ะ อยากฝึกลูกๆให้เก่งกาจต้องมีวินัยหรือว่ามีอะไรพิเศษไหมคะในการสอนน้องเนี่ย
คือเรียนไปด้วยเล่นไปด้วยค่ะ ทั้งสองอย่างควบคู่กันเราจะไม่ดุไม่ตี แล้วก็ต้องอดทนค่ะ ไม่ใช่ว่าจะ สอนครั้งเดียวแล้วได้
แล้วคุณจีบาใช้อะไรเป็นเครื่องมือในการสอนเด็กๆคะ
สองตัวเนี่ยชอบกินขนมค่ะ เราก็เลยเอ้ยถ้าน้องทำได้อะไรเงี้ยเราก็จะให้รางวัลโดยเป็นขนมให้ในสิ่งที่เขาชอบดีกว่าค่ะก็ให้ขนม Delicio รสแซลมอนกุ้งคะน้าค่ะ เพราะว่ามีกลิ่นค่อนข้างหอมค่ะ น้องก็เลยจะชอบมากเป็นพิเศษ แล้วก็แซลมอนเนี่ยเนื้อปลาโอเมก้า3มีผักอีกต่างหาก มีผักใบเขียว ก็คิดว่าน่าจะมีคุณค่าทางอาหารครบนะคะ หายใจเบาๆลูกหายใจเบาๆเดี๋ยวหนมหล่น
เก่งๆ แบบนี้นะคะ มีแอมก็ขอมอบผลิตภัณฑ์ Delicio ที่ผลิตจากเนื้อปลาแซลมอนแท้แล้วก็มีหลากหลายรสชาติด้วยค่ะคุณจิ๊บเอาไปให้น้องนะคะ ฝึกความสามารถแบบหายตัวได้เลย
และถ้าบ้านไหนที่ลูกๆสี่ขามีความสามารถ
แอป
หรือทานยากขอให้บอกนะ เพราะมี่แอมจะขนความอร่อยไปมอบให้ถึงที่เองค่ะ